สวัสดีครับช่อง leeming Show นะครับก็ ขอต้อนรับ ทีมนักเตะไทยนะครับเดินทางถึงสิงคโปร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กำหนดการในเย็นวันนี้ซ้อมลองทีมนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้นะครับก็จะมีการ ได้ซ้อมสนามจริงนะฮะสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์นะครับ พร้อมกับ แถลงข่าวนะฮะ ก็เชื่อว่ามาโน่ตอนนี้ พร้อมกับนักเตะไทยนะครับก็ ขวัญกำลังใจก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับหลังจากเรา พ่ายแพ้ประเดิมนัดแรกกับจีนนะครับท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์โอ้โห มากันเนี่ย ยิ่งกว่ายาตำราหลวง7สำนักนะฮะ ก็โอ้โหกระหน่ำ summer sale กันนะครับเดี๋ยวเรามีประเด็นนะครับในการ วางตัวของนักเตะนับถอยหลังนะครับในใจของมาโน่โพกิ้งเราต้องวัดกันครับว่าผู้รักษาประตูจะเลือกใครนะจะเปลี่ยนเป็นกำพลไหมนะครับแต่กองหลังพรรษาเหมวิบูลย์ นะครับเจ็บก็จะดูที่ใครจะแทนและนะครับกฤษดากาแมนจะได้ยืนในตำแหน่งไหนนะฮะเดี๋ยวหลี่หมิงก็จะขอ แสดงทัศนะนะครับ ตอนนี้แน่นอนครับเมสซี่เจที่โดดเด่นเป็นจอมทัพก็ไปไม่ได้ละถอนตัวนะครับ ก็ตำแหน่งที่น่าจะเป็นก็คือเอกนิษฐ์ปัญญานะครับเท่าๆกับที่ สุภโชคสารชาติเจ้า เงินสดเนี่ยนะครับ <laughs> เช็คสิครับ นะครับจะได้เล่นในตำแหน่ง ที่ตัวเองเล่น อยู่หรือเปล่าหรือว่าจับไปยืนขวา เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ค่อยโยกมาซ้ายหลังจาก เปลี่ยนตัวปรับตำแหน่งนะครับ กองหน้านะครับไม่มีธีรศิลป์แดงดาแน่นอนนะฮะก็ ไม่รู้สิครับสุภชัยใจเด็ดก็ไม่ได้เข้าตาหลี่หมิงสุพนัทเหมือนตา ก็ยังเล่นถือว่าโอเคนะครับปราดเร็วนะฮะแล้วก็ร่างกายแข็งแกร่งทีเดียวหลี่หมิงจะเข้ามาถึงประเด็น ของมาโน่โพกิ้งนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับแล้วก็ ไปไกลถึงกับตอนนี้เนี่ยบ้านเราครับมีนายกรัฐมนตรี3คนนะฮะเขาบอกกันอย่างนั้นครับอยู่ชั้น14มั่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบ้างนะฮะก็แต่ว่าบ้านเราครับ เฮดโค้ชก็เริ่มจะมี3คนแล้วครับนะก็คือคุณมาโน่แล้วก็มีคุณอิชิอินะครับเป็นชื่อขึ้นมาพร้อมกับปาร์คฮังซอนะฮะ ลีมิงว่ามาโน่ตอนนี้เนี่ยนะครับ ซึ่ง ผู้สื่อข่าวบอกว่าในช่วงหลังการพ่ายแพ้เข้าห้องแถลงข่าวเนี่ยแกยัง broken heart ทำใจไม่ได้นะครับ แต่ว่าวันเวลาผ่านไปมือระดับมาโน่โพลกิ้งนะครับเขาก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับ ก็ต้องกลับมาแล้วละครับนะสิ่งที่จะวัดใจอ่านใจของ มาโน่เอาตัวเองเอาตัวหลี่หมิงเข้าไปเป็น พี่โน่นะฮะ พี่หมิงเป็นพี่โน่นะครับหลี่หมิงก็ยังเชื่อว่านะครับมาโน่เนี่ย จะยึดมั่นแนวทางการทำงานของตัวเองแบบไม่หวั่นไหวนะเพราะฉะนั้นถ้าหวั่นไหวตามกระแสเมื่อไหร่นะครับยิ่งแก้จะยิ่งยุ่งนะฮะ แล้วก็เชื่อว่าก็ จะไม่มีการแทรกแซง จากผู้หนึ่งผู้ใดนะฮะมาจากบุรีรัมย์ลูกชิ้นยืนกินนะฮะ หรือคุณพี่บิ๊กแป้งมาดามแป้งนวลพันธ์ ล่ำซำผู้จัดการไม่เข้าไปแน่นอนนะครับหรือถ้าเข้าไปเนี่ย ระดับมาโน่โพกิ้งนะครับ เขาเนี่ยแม้อยู่ประเทศไทยมานานรู้ประเพณีแต่ดีหมิงก็ยังยืนยันครับว่าเขาไม่ให้เขาจะมีเส้นกั้นเลยนะครับเหมือนเรื่องสัปเหร่อครับเอามีดพระมาขีดก้าน <laughs> ว่าคุณอย่าล้ำเส้นนะฮะอันนี้เชื่อได้นะครับ ทีนี้มาโน่โพกิ้งเนี่ยนะครับ ก็เข้าสู่สภาวะตอนนี้ยืนอยู่บนหุบเหวที่สูงชัน หรือประมาณเดินไต่เส้นลวดนะฮะข้ามหน้าผานะฮะ เชื่อว่าเขาไม่หวั่นไหวแน่นอนนะครับแล้วก็เขาก็ผ่านวิกฤตมาเยอะกับทีมชาติไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงนะฮะKings Cup นะเขาเอาคุณอิชิอิมาจ่อคอหอยนั่งรออยู่แล้วหน้าประตูนะฮะ หรือในช่วงที่แพ้จอร์เจีย 0-8 ก็กลับมา เสมอเอสโตเนียได้อย่างน่าทึ่งนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้หลี่หมิงเชื่อว่า นะครับเขาจะจัดตัว ไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะไม่ว่าจะเป็นกฤษดากาแมนจะยืนเซนเตอร์นะฮะเพราะว่าโอ้โห คือต้องเปิดใจว่าเซนเตอร์แบ็กของเราเนี่ยนะครับแม้จะดีในไทยลีกก็จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะคุณ ใครนะที่เปลี่ยนเข้าไปนะฮะ มาริเอลทอมเบียนะครับหรือนะเฉลิมศักดิ์อักขีนะฮะรวมถึงนะครับคนที่กลับมาแล้วนะสุพรรณนะฮะ ก็ น่าจะเป็นเอริสดอเราะมากกว่านะฮะแล้วยืนคู่กับกฤษดากาแมนนะเดี๋ยวรอดูนะครับ นะฮะว่าจะหน้าแตกหรือไม่นะครับ ทีนี้ บอลของเราเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าชั้นบอลระดับทวีปหรือระดับเอเชียเนี่ยก็มีอยู่แค่ 2-3 คนนะมีเจมีอุ้มมีเช็คนะครับนะแต่ว่าถ้าที่เหลือเนี่ยก็ต้องยอมรับความจริงว่าเรายัง ระดับอาเซียนอยู่นะครับ ประเด็นในตำแหน่งนะกฤษดากาแมนเรายังเชื่อว่ามาโน่จะยึดมั่นให้เป็นเซนเตอร์แบ็กเพราะว่าเล่นทีมชาติทำได้ดีมากแม้ในนัด กับจีนจะผิดพลาดไปบ้างนะครับไม่บ้างแล้วครับผิดใหญ่เลยครับเสียประตูที่2เนี่ยครับก็ยังไม่มีใครไว้วางใจได้เท่ากับคุณกฤษดากาแมนนะฮะ ริมเส้นด้านซ้ายนะครับลีหมิงก็ยังเชื่อว่าบดินทร์ผาลาเขาไม่ได้มีความผิดอะไรเลยนะครับเล่นได้ดีทีเดียวเชียวนะครับในนัดที่เจอกับจีนนะฮะ ก็คงจะไม่สลับกันแล้วครับยิ่งแก้จะยิ่งยุ่งเลยนะฮะก็งานนี้ ส่งกำลังใจให้กับนักเตะไทยนะครับให้กับมาโน่โพกิ้งสำหรับภารกิจ ที่ว่ากันว่าเสมอก็ยังไม่ได้เลยนะครับ ก็ดูกันนะกันนะครับเพราะว่า สิงคโปร์นัดแรกเนี่ยเขาแพ้กับเกาหลีใต้มา 0-5 นะครับ วันนี้เขากลับมาเล่นในบ้านนะครับแน่นอนครับเขาก็ต้องการ3คะแนนไม่เอา3คะแนนตอนนี้จะไปเอาตอนไหนนะเพราะฉะนั้น วิธีการเล่นแผนการต่างๆนานาที่เคยเล่นกับเกาหลีใต้ ในแบบการเอารถบัสรถแท็กซี่เรือยนต์เรือเมเรือจอด 6-7 ลำมาจอดขวางเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนในการเล่น ดีไม่ดีอาจจะต้องเห็นเขาแลกหมัดนะฮะกับทีมไทยนะครับ สิ่งสำคัญก็คือทีมไทยอาจจะเหนือกว่าบ้างนะแต่ว่าแข่งในบ้านเขาเนี่ยสิงคโปร์อันดับ155ของโลกและช่วงหลังๆก็ฟุตบอลของเขายังไม่ค่อยดีเหมือนในอดีตนะครับ วันนี้ถ้ามีสมาธิมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ เราจะมี3แต้มกลับมาถ้าไม่โชคร้ายนะครับแล้วก็ เป็นการ เหมือนกับ มาโน่นะฮะยืดอก พกถุงนะฮะในการนำชัยชนะ กลับมาแล้วก็ทำให้ความหวังของทีมไทยยังเปิดกว้างนะครับ3แต้มเท่านั้นสำหรับมาโน่ที่จะเป็นทางเลือก1คะแนนอาจจะนะครับเป็นการปิดฉากเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า กับการเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยนะครับ ขอโชคดีนะครับแล้วก็หลี่หมิงขอให้ทุกคนมีสตินะฮะในการวิพากษ์วิจารณ์โดยยึดข้อเท็จจริงว่านักบอลไทยนะครับ ระดับอาเซียนเท่านั้นเองนะครับเราไม่ได้ก้าวในระดับเอเชีย นะฮะยังต้องใช้เวลาอีกเยอะนะครับยังจะต้องมีเมสซี่เจอีก3คน5คนยังต้องมีอุ้มอีกนะครับขึ้นมายกระดับมีเอกนิษฐ์ปัญญาสุภโชคสารชาติให้เยอะๆไม่งั้น เราคือส่วนใหญ่ เกรดบอลชั้นบอลระดับอาเซียนเท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับมีสิ่งที่หลีหมิงจะบอกก็คือกดไลค์กดแชร์ให้หลีหมิงนะครับไม่บังคับจิตใจแต่ขอความกรุณามาเรียนดำน้ำด้วย ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมกำลังจะก้าวย่างเข้าสู่ผู้ติดตาม 4,000 คน leeming Show ขอบคุณครับ